เหรียญ10สตางค์รู ปีรศ131นะครับ ก็พบเจอได้อยู่ บ้างนะครับ ตาม แผงขายเหรียญตามตลาดขายเหรียญ และก็ยังพบเจอนะครับ อยู่ตามเว็บไซต์ออนไลน์ทั่วไปได้อยู่บ้างนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสภาพผ่านการใช้งานนะครับ มี รอยสึก รอยบุบรอยบิ่น ของเหรียญอยู่บ้างนะครับ สภาพผ่านการใช้งาน ที่เคยซื้อเข้ามาไว้นะครับ ก็จะอยู่เหรียญละไม่เกิน 50 บาทนะครับ